สวัสดีครับพี่น้องผมปอน Farming Thailand วันนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาดูคลิปวิดีโอที่เรียกว่าตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่การเตรียมโต๊ะปลูกผักเตรียมดินยังไงนะครับ ปลูกยังไง ผมดูแลยังไงนะครับ แบบละเอียดจนตอนนี้ผักของเรานะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่เลย ไม่ว่าจะเป็น สวิตชาร์จเนี่ยดูกอสวิตชาร์จนะครับ คือใหญ่แบบมาก ๆเลยนะฮะใหญ่มากใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีพวกที่เราปลูกไปวันนั้นนะครับ เป็น ก้าชำของเคลเนาะตอนนี้ก็เจริญเติบโต ดีมากๆนะครับ บางตัวก็เก็บนะครับ ทั้งกินทั้งฝากทั้งขายเนี่ยไปแล้ว รวมไปถึงพวกคะน้าเนี่ยก็ตัดไปเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาตัดให้ดูนะครับ แถวหนึ่งผมปลูกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 ต้นนะครับ ประมาณ 7 ต้น ซึ่งปลูกชิดกันมากดู 1 กอ 2 กอเนี่ยคือชิดมากเลยนะครับ และไม่เป็นโรคเลยเพราะว่าวัสดุการปรุงดินของเรานะครับ เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะ นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ใบที่เสียเนี่ยเราเด็ดทิ้งแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ นี่เหี่ยวๆนะก็ที่เหลือคือกินได้หมดเลย แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ ตัวริมๆหน่อยนะตัวริมๆนะ ปุ๊บ สองต้นเนี่ยอิ่มทั้งบ้านนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าใครที่ปรุงดินไม่เป็นเนี่ย ตรงนี้มันจะเน่าเยอะมากๆนะครับ เสียเยอะมากๆ อันเนี้ย ได้เลยนะครับ นี่เลย สวยๆนะครับ สวยๆเลย ไม่มีโรคไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับ เน้นการปรุงดิน แล้วก็ให้น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยพ่นเฉพาะทางใบแบบประหยัดมากๆนะครับ แล้วทุกอย่างคือโตได้ดีมาก อันนี้คือสูตรสำเร็จที่จะให้ไปดูวิดีโอตั้งแต่เริ่มต้นเป็นเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงถึงจะปลูกได้สวยแบบนี้นะครับ ของฐานรากก่อน ก็จะมีขาอยู่ 6 เสานะครับ ทีนี้เราก็ประกอบของขาก่อน เพราะว่ามันจะโคลงเคงนะครับ ในช่วงแรกๆ ก็ทำทั้ง2ด้าน ด้านละ3ขาเนาะ ก็คือยาว3เมตร60นะครับ วัดแล้วก็ตอกนะมันจะได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ถ้าเรากะเอาเนี่ยมันจะเบี้ยวเนาะทีนี้เราก็ตั้งขึ้นมา1ข้างก่อนแล้วเราก็เชื่อมกันให้มันเป็นเหมือนโต๊ะสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่เนี่ยสังเกตมันจะมีไม้ค้ำยันเนาะตัวนี้ฮะตัวอยู่ก็คือจะเป็นตัวทะแยง ทีนี้เราก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ เป็นตัวข้างบนเพื่อจะตรึงกับพวกผ้าหรือสแลนหรือมุ้งต่างๆ ที่เราจะรองรับดินอีกทีนึงนะครับ ที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยก็คือผมปูหญ้าไว้แล้วผมก็ไปดึงออกมานะครับ ตอนกลางคืนแล้วก็เอามาปู ขึ้นมาเพื่อจะรองรับดินนะครับ ผมจะเก็บมุมขอบเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอามาอะไรมาลองเนี่ย เดี๋ยวดินเดี๋ยวผ้ามันขึงตึงไป ในโซนตรงนี้นะครับมันจะไม่ได้ในรูปแบบที่เรียกว่ากาบเกรดดินได้มันอาจจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยก็เอาอะไรมาลองดันดันหน่อยในการที่เราจะล็อกนะครับเท่านั้นเอง นี่แล้วผมเสร็จแล้วผมก็จะมา เรียกว่ามาปรุงดินต่อนะครับก็จะเป็นขี้วัวนะครับที่ผมซื้อมาในหมู่บ้าน ของผมเป็นขี้ควายที่ผมสัตว์เลี้ยงของผมตอนนี้มันยังใหม่อยู่ผมไปซื้อของเก่าๆมา กระสอบละ25 บาทนะครับแต่ต้องเอากระสอบไปคืนเขา ชั้นแรกที่ผมทำก็คือผมจะใช้ดินในพื้นที่เนี่ย ล่างสุดก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มูลสัตว์นะครับโดนกับผ้าตรงนี้โดยตรงก่อนเพื่ออะไรไม่งั้นมันจะผุง่ายนะฮะก็เลยมีการรองด้วยดินแล้วก็ เอาขี้วัวแห้งนะครับมาเพราะผมไม่มีปุ๋ยหมักถ้าใครมีปุ๋ยหมักผมบอกเลยว่าดีมากๆเป็นชั้นที่2นะฮะ เดี๋ยวจะมีชั้นที่3แล้วก็ชั้นที่4ทั้งหมด4ชั้นสีมันจะชัดมากขึ้นถ้าเอาไปให้ผลไม้นะครับพวกนี้มันจะช่วยในเรื่องของทำให้รสชาติผลไม้ดีขึ้น แต่จำเป็นมากที่ต้องใส่ใน โต๊ะปลูกผักเพราะว่า โต๊ะปลูกผักเนี่ยมันยกขึ้นมานะครับ ถ้าหนักมากเนี่ยเวลาโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะหนักขึ้นไปอีกเนาะกลายเป็นว่าเราต้องใส่พวกวัสดุที่เบา ถ้ามีขุยมะพร้าวใส่ไปเลยแต่ที่อีสานเนี่ยมันราคาสูงมากกว่าแกลบเผานะครับผมก็นำมาตรงนี้ไม่มีไนโตรเจนนะครับ ไม่มีตัวที่ช่วยในเรื่องของทำให้ใบเขียวแต่มันมีอยู่กับมูลสัตว์ไปแล้ว ดินมันก็มีแร่ธาตุต่างๆ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีพวก ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอยู่บ้างนะครับรวมไปถึงธาตุ อื่นๆที่เราต้องการให้ทนความร้อนนะครับ แล้วปลูกพืชมันจะงามแน่นอน อันนี้เราลอง3ชั้นไปแล้วดิน ปุ๋ยคอกแห้งนะครับเป็นมูลวัวแห้ง แล้วก็3เป็น แกลบเผาเนาะทีนี้ผมจะทำแบบนี้ครับ ชั้นที่4ผมจะนำวัสดุนะครับ1 ต่อ 1ก็คือเหมือนกันนี่แหละแต่ผมต้องคลุกเคล้า ผสมกันแล้วผมก็จะทยอยตักขึ้นมา ตักขึ้นมาใส่ ก็เป็นดินปลูกที่เรียกว่าต้องผสมเพราะว่าชั้นที่4เนี่ยจะเป็นชั้นที่เวลาที่เอาต้นกล้านะครับมาเพาะลงเนี่ย ต้องเป็นโครงสร้างดินดีเลยก็คือผสมกันเลยลองปลูกพืชนะครับที่ผมซื้อมาถุงละ10 บาทตามร้านขายต้นไม้นะครับ เนี่ยลงไปแล้วซึ่ง ใบไม่เหลืองได้2 วันนะครับผมคิดว่าดินผมพอใช้ได้แล้วแหละผมก็เลยจะปลูกแต่ทีเนี้ยผักของผมที่ผมจะปลูกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเขียวซะเยอะเลยผมเลยไปเอาสวิตช์ชาร์จสีแดงมา1ต้นนะครับขุดมานะครับ ขุดมาซึ่งไว้1ต้นเลยให้หล่อๆ1ต้นเลย นะครับตรงเนี้ย หลังที่เราย้ายอะไรทุกครั้งนะครับเรารดน้ำให้ชุ่มเลยวันแรกนะครับ คุณก็วางไว้เลยว่าคุณจะปลูกตรงไหนนะ คุณยังไม่ต้องปลูกนะคุณวางเป็น ที่คุณคิดว่ามันน่าจะประมาณเนี้ยคุณวางไว้เลยเพราะว่าการปลูกผักพวกนี้มันง่ายมากนะครับมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่ยากนะครับ วิธีการปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับเราก็ แค่ เอามือเจาะลงไปนะครับนำไปก่อนแล้วเราก็หย่อน ต้นพันธุ์ของเราเข้าไปนะก็กบ นะครับสลัดเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับหลังปลูกเสร็จทุกครั้งก็รดน้ำให้ชุ่มๆฉ่ำๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่อีกครั้งนะครับว่าจะดูแลยังไงแล้วก็จะเจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่เราปลูกในโต๊ะปลูกผักนะครับชแวบแป๊บเดียวนะครับตอนนี้เจริญเติบโตได้ดีมากๆ ก็จะมีตั้งแต่วันแรกที่เห็นเนาะเป็นสลัด กรีนโอ๊กนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำ5 ลิตรนะครับเคล็ดลับของผมก็คือเป็นน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นที่ผมทำขึ้นเองนะครับถ้าใครไม่มีเวลาทำนะฮะสามารถสั่งไปใช้ได้เลยก็คือ5 ลิตรเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด5ฝาในการพ่นทางใบ1 2 3 4 5ของผมไม่ใช้สารจับใบเลยนะครับในกรณีนี้ก็คือสามารถพ่นไปนะครับแล้วก็เจริญเติบโตได้ นะฮะง่ายมากๆพ่นทุก3วันหรือ5วันก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยทุก7วันเนี่ยต้องทำครั้งหนึ่ง มันจะกระตุ้นให้ใบกว้างนะครับแล้วก็สวยเดี๋ยวมันจะมีดอกไม้ที่ ปกติใบเขาจะออกแหลมๆหน่อยแต่ทีนี้พอเจอน้ำหมักปลาทะเลใบเขาจะกว้างพ่นให้โดนใต้ใบทำในตอนเย็นก็ได้หรือตอนเช้าก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยเนี่ย มันจะกระตุ้นนะครับให้พืชเนี่ยได้รับสารอาหารนะครับและก็เจริญเติบโตแม้กระทั่งที่เราพ่นโดนใบแล้วนะครับ ตกลงไปในดินเนี่ยเขาก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับไม่มีเสียหายช่วยเป็นตัวบำรุงดินนะครับไม่ได้แบบเป็นกรดทำให้ดินเสียนะครับเพราะว่าน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยถ้าวัดค่าเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4-5 แต่เมื่อผสมน้ำแล้วนะครับสมมติน้ำมัน7นะก็ยังประมาณ7อยู่ดีเพราะเราใส่น้อยเดียวนะครับใหญ่มากใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีพวกที่เราปลูกไปวันนั้นนะครับเป็น ก้าชำของเคลเนาะตอนนี้ก็เจริญเติบโต ดีมากๆนะครับบางตัวก็เก็บนะครับทั้งกินทั้งฝากทั้งขายเนี่ยไปแล้วรวมไปถึงพวกคะน้าเนี่ยก็ตัดไปเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาตัดให้ดูนะครับแถวหนึ่งผมปลูกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 ต้นนะครับประมาณ7ต้นซึ่งปลูกชิดกันมากดู1กอ2กอเนี่ยคือชิดมากเลยนะครับ และไม่เป็นโรคเลยเพราะว่าวัสดุการปรุงดินของเรานะครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะ นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ใบที่เสียเนี่ยเราเด็ดทิ้งแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ นี่เหี่ยวๆนะก็ที่เหลือคือกินได้หมดเลย สวยๆนะครับสวยๆเลยไม่มีโรคไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับเน้นการปรุงดิน แล้วก็ให้น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยพ่นเฉพาะทางใบแบบประหยัดมากๆนะครับแล้วทุกอย่างคือโตได้ดีมากอันนี้คือสูตรสำเร็จที่จะให้ไป วิดีโอนี้ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดที่ผมทำนะครับก็จะเป็นรวมมาให้เลยเห็นได้ชัด สำหรับใครอยากทำตามทำตามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโต๊ะปลูกผักสูตรปรุงดินนะครับหรือใครจะนำแค่สูตรปรุงดินไปใช้วิธีการดูแลไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวิดีโอนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ